5, 4, 3, 2, 1, go!
Give it to me like.
3วิธีในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ข้อที่1นะครับให้คุณเอาหน้าตัวเองออกกล้องบ่อยๆนะครับ การที่คุณเอาหน้าออกกล้องบ่อยๆ จะทำให้คนจำคุณได้นะครับ เมื่อเขาจำคุณได้นะครับ เขาก็จะเริ่มสนับสนุนคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเคลื่อนไหวอะไรนะครับ เขาก็จะเป็นฐานแฟนให้คุณนะครับ ข้อที่2นะครับ คุณเป็นยังไงนะครับ คุณก็เป็นอย่างนั้นไปนะครับ อย่าไปเฟกนะครับ ไม่เอานะครับ สมมุติคุณเป็นสายฮานะครับ ออกหน้ากล้องคุณก็ฮาไปเลยนะครับ หรือว่าคุณชอบฟังเพลงแรปนะครับ คุณก็แรปไปได้เลยนะครับ หรือว่าคุณเป็นสายขรึมนะครับ ให้ความรู้ผู้คนนะครับ คุณก็ให้ไปได้เลยนะครับ เป็นตัวเองนะครับ เหมือนเพื่อนคุยกับเพื่อนนะครับ และคนจะสัมผัสได้นะครับ และคุณจะมีโอกาสที่จะปังเร็วครับ ข้อที่3นะครับ เป็นข้อที่สำคัญสุด แล้วก็ทำยากมากที่สุดนะครับ ก็คือพยายามทำให้คนขำให้ได้นะครับ เมื่อคนขำนะครับ เขาก็จะเริ่มรักคุณนะครับ มันเป็นจิตวิทยาของพวกนักขายนะครับ ที่เขาเคยใช้กันนะครับ ผมเคยเป็น top sales นะครับ เคยขายรถได้เงินเดือนหลักแสนเลยนะครับ ในอดีตนะครับ มีเก็บประวัติมากมายนะครับ ถ้าใครอยากขอดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูวันหลังนะครับ ก็คือจิตวิทยานี่ก็คือทำให้เขาหัวเราะนะครับ เมื่อเขาอารมณ์ดีครับ เขาก็จะซื้อของคุณนะครับว่าง่ายๆนะครับ ถ้าคุณทำให้ใครหัวเราะได้ เขาจะเริ่มรู้สึกชอบคุณทันทีนะครับ มันอาจจะยากนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีมุกตลก หรือว่าคนที่ไม่เคยฟังเดี่ยวไมโครโฟน หรือว่าพี่โน้ตอุดมเลยนะครับอย่างพี่โน้ตเนี่ยครับ เห็นไหมครับ คนรักทั่วประเทศนะครับ เพราะว่าแกให้เสียงหัวเราะผู้คนเนี่ยครับ ถ้าคุณจับคีย์ข้อนี้ได้นะครับ คุณก็เตรียมทะยานได้เลยครับ